บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ครับมีคำถามว่าอะไรคือเหตุผลสำหรับบุคคลที่ต้องการจะเชือดกุรบานให้เขาระงับการตัดผมและการตัดเล็บตั้งแต่วันที่1เดือนซุลฮิจญะฮ์ไปจนถึงเวลาที่เขาเชือดกุรบานหลังจากนั้นก็ให้กำจัดได้ อัลฮัมดุลิลละห์ในประเด็นนี้ผมเองก็ได้ไปศึกษาค้นคว้ามาจากตำราฟิกต่างๆแล้วก็คำอธิบายของนักปราชญ์อาวุโส ซึ่งก็จะสรุปดังนี้หลักฐานดังกล่าวนั้นเป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์ที่อยู่ในบันทึกของอิหม่ามมุสลิมรายงานโดยอุมมุสลามะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮากล่าวว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า เมื่อพวกท่านทั้งหลายได้เห็นจันทร์เสี้ยวของเดือนซุลฮิจญะฮ์ และผู้หนึ่งผู้ใดในหมู่พวกท่านต้องการที่จะเชือดกุรบานก็ให้เขาระงับจากการตัดผม หรือการตัดเล็บต่างๆของเขา นักปราชญ์ได้อธิบายว่า คำว่าผมในหะดีษนี้หมายถึงขนทุกชนิดที่อยู่ในร่างกายของเขา นักปราชญ์มีมติ เห็นพ้องกันว่าถ้าหากว่าบุคคลหนึ่งบุคคลใดไม่ได้ปฏิบัติตามหะดีษบทนี้โดยที่เขา ต้องการเชือดกุรบานและเขาก็ยังตัดเล็บตัดผมในช่วงตั้งแต่วันที่1เดือนซุลฮิจญะฮ์ถึงก่อนเวลาเชือดโดยที่เขายังตัดเล็บตัดผมอยู่ในช่วงเวลาดังกล่าว นักปราชญ์มีมติเห็นพ้องกันว่า ไม่ได้ส่งผลใดๆกับกุรบานของเขากุรบานของเขานั้นก็ยังถูกรับหน้าที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เท่ากับว่าเขาได้ทำอิบาดะห์ในสภาพที่อีกแง่หนึ่งเขาได้ฝ่าฝืนคำสั่งห้าม ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ส่วนเหตุผล ของการห้ามดังกล่าวนั้นนักปราชญ์ได้มีทัศนะอยู่สองทัศนะใหญ่ๆทัศนะที่หนึ่ง ระบุว่าเป็นการให้เกียรติกับคนที่เชือดกุรบานเพื่อต้องการยกฐานะของเขาเหมือนกับคล้ายๆกับผู้ที่ครองอิหรอมทำฮัจญ์อยู่เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่เหมือนอย่างสมบูรณ์แบบเพราะเนื่องจากว่าการเชือดนั้น มันเป็นพิธีกรรมเดียวที่ผู้ทำกุรบานกระทำ ส่วนบุคคลที่ทำฮัจญ์นั้นเขายังมีหลายพิธีกรรมหลายๆนุซุกที่เขาต้องกระทำเพราะฉะนั้นข้อห้ามของผู้ครองอิหรอม นะย่อมมากกว่าและล้ำลึกกว่าคนเชือดกุรบานส่วนนักปราชญ์กลุ่มที่สองอธิบายว่าการห้ามตัดเล็บหรือตัดผม ของบุคคลที่ต้องการจะเชือดกุรบานดังกล่าวนั้นไม่ใช่เพื่อต้องการให้เหมือนกับคนครองอิหรอมทำฮัจญ์ แต่เป็นความต้องการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้อภัยโทษ ทั่วร่างกายของเขา โดยอย่างนี้ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงต้องการให้บุคคลที่เชือดกุรบานนั้นอยู่ในสภาพที่ร่างกายนั้นสมบูรณ์สูงสุดในขณะที่เชือดเริ่มนับตั้งแต่วันที่1ซุลฮิจญะฮ์ บางคนอาจจะถามว่า ก็แค่เป็นเล็บนิดเดียวที่งอกขึ้นมาตั้งแต่วันที่1ซุลฮิจญะฮ์ไปถึงเวลาเชือดนั้นมันก็เป็นเสี้ยวเล็บนิดเดียวเมื่อเทียบกับร่างกายหรือมันเป็นแค่เสี้ยวของขุมขนแค่เพียงนิดเดียวเมื่อเทียบกับร่างกาย จริงอยู่ ถ้าเรามองในแง่สติปัญญาแล้ว สิ่งที่เรามองว่าเล็กน้อยแต่เมื่อเทียบกับความโปรดปรานเมื่อเทียบกับความเมตตาของเราแล้วมันอาจจะหมายถึงอัตราส่วนที่มากก็ได้ ในเมื่อมีหลักฐานยืนยันที่ซอฮีฮ์ เป็นหะดีษกุดซีที่ถูกต้องในบันทึกของอิหม่ามอัตติรมิซีรายงานโดยท่านอานัสรอฎิยัลลอฮุอันฮุโดยมีความหมายเชิงสรุปดังนี้ บ่าวคนหนึ่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาดแม้นว่าเขาจะทำผิดจนกระทั่งบาปของเขานั้นกองกันสูงถึงก้อนเมฆเฉียดฟ้าและเขานั้นได้ขออภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์ก็กล่าวกับเขาว่าข้าก็ให้อภัยโทษกับเจ้าโดยที่ข้าไม่คำนึงถึงคำว่าข้าไม่คำนึงถึงนั้นแสดงถึงความเราะห์มัตความเมตตาของอัลลอฮ์ที่ยิ่งใหญ่ การอภัยโทษของอัลลอฮ์จึงยิ่งใหญ่ด้วยนั่นคือความเมตตาของอัลลอฮ์ ที่เทียบกับบาปของบ่าวของพระองค์คนหนึ่งที่เยอะมากมาย แต่เรื่องของกุรบานนั้น บ่าวของพระองค์ได้เลือกสรรที่จะเชือดกุรบานเป็นการขอบคุณอัลลอฮ์ เป็นการแสดงออกถึงการสรรเสริญเทิดทูนอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ทรงยิ่งใหญ่และกล่าวตักบีรในขณะเชือด ในเมื่อความเมตตาของอัลลอฮ์ที่มีต่อบ่าวของพระองค์ที่ทำบาปมากมายขนาดนั้น กับคนที่เชือดกุรบาน ในกุรบานมีแต่ความดีงาม การเชือดกุรบานเป็นการชุกรเป็นการขอบคุณในความโปรดปรานของอัลลอฮ์การเชือดกุรบานเป็นอิบาดะห์ที่แสดงออกถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์พระผู้เป็นเจ้าแต่เพียงผู้เดียว ดังนั้นความเมตตาของอัลลอฮ์ที่มีต่อบ่าวที่ทำกุรบานนั้นย่อมมากมายเหลือคณานับเป็นทวีคูณหลายเท่าเมื่อเทียบกับ ความเมตตาของพระองค์ที่มีต่อคนทำบาปและขออภัยโทษ วัลลอฮุตะอาลาอะลัม